สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีใครเคยเจอปัญหาเรื่องการฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะคะสำหรับการฆ่าเชื้อภายในบ้านนะคะ เราก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อภายในบ้าน แล้วทีนี้มันไปโดนพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้อะค่ะ นี่ค่ะ อย่างพวกโต๊ะตู้เตียง เราไม่ได้ระวังนะคะ เราไม่รู้ว่าคราบมันจะเช็ดไม่ออกนะคะ เราก็ฉีดไปทั่วเลยฆ่าเชื้อทั่วบ้าน แล้วมันก็จะทิ้งคราบอย่างนี้นะคะ พอมันแห้ง เช็ดยังไงก็ไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะ อยู่ที่เฟอร์นิเจอร์เรา เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ เช็ดไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมี ตัวช่วยนะคะ ก็จะมีน้ำยานะคะ มาลบคราบขาวๆเหล่านี้นะคะ คือ เราอะ เราใช้น้ำยาเคลือบเงารถนะคะ อเนกประสงค์นะคะ คือตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ น้ำยาเคลือบเงา ซามูไรนะคะ อันนี้เราสั่งซื้อมาจาก Lazada เป็นน้ำยาเคลือบเงานะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะเอามาฉีดพ่นเพื่อที่จะ ลบคราบขาวพวกนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เป็นแลคเกอร์เงานะคะ เค หนึ่ง เค นะคะ ของซามูไรนะคะ นี่ค่ะ เราเอามาฉีด เรามาฉีดอย่างนี้นะคะ เราฉีดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราฉีดเคลือบเงาไว้เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ เราฉีดเคลือบเงาอย่างนี้ แล้วก็ ปล่อยให้แห้งนะคะ แล้วเรามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะหายไหม โดยไม่ต้องเช็ดออกนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราฉีดพ่นไว้นะคะ พอมันแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ คราบขาวๆหายเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีแล้ว เป็นพื้นผิว พวกเฟอร์นิเจอร์ปกติแล้วนะคะ ไม่มีคราบขาวๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ หายหมดแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้เฟอร์นิเจอร์เรากลับคืนมานะคะ ฝากกด ติดตามเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์เราด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ